สวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับ วันนี้เราจะพาไปบุกบ้านเจ๊ใหญ่ แห่ง อำเภอสองพี่น้องครับเถ้าแก่รถเกี่ยวนะครับ
ไปอีก200 เมตร
จากบ้านผู้ใดอุ้ยมีแต่รถเกี่ยวเลยแถวเนี่ยพี่น้อง ทำไงเขาถึงรวย มีรถเกี่ยวเยอะ
บ่แม่น
มีแล้วรวยไหม
บ่แม่นน่ะบ่บ้านเขาหลังนี้
คุณขึ้นหลังนี้เลย
หลังนี้หลังนี้
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
เรียนยังนั่งขาเลย
เราไม่มีที่จอดเปิ้ดดงไหม รวยรวย ล่ำซ้ำมากครับ นี่มาเข้ากล้องให้หน่อย มาโชว์ความรวยหน่อยเร็ว นี่ โชว์ความรวย ทำหน้าขาวๆดิ
นี่คืออาณาจักรของหนูอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวไปถ่ายไปแล้วหยุดตั้งหลายวัน
<laughs>
พี่ถ่ายไป ให้หนูสวยๆก่อนไม่ได้สวยเขาถ่าย
แล้วมีอะไรฝากช่างเอี่ยวไหมนี่
ฮะ
ฝากช่างเอี่ยว
ผมมึงจะฝาก
ช่างเอี่ยวเสียดายชวนมาไม่มาช่างเอี่ยว
นี่เอามาแล้ว ฝาก
รถน้องมายังไม่หมดนะครับ เราระดับเจแล้ว
น้ำ
มี นู่นจอดเรียงกันหมดครับ เต็มเลย ตู้แอร์เราอยู่ไหนอ้อม ตู้แอร์อยู่ไหน
กำลังกลับมา
อ๋อ หัวลากบ่หรือเทเลอร์
อะไรนะ
ขึ้นหัวลากบ่
ขับเทรลเลอร์ไปเกี่ยวข้าวนี่
อ๋อนึกว่าขึ้นหัวลากมา ก็ดูขาวขึ้นนั่นนี่กลับจากสุรินทร์มันดู
น้ำ
ขาว ดูขาวขึ้น
เขาขึ้นจากอีสานมาดิ
ขาวมีออร่าครับ ไปอยู่อีสานแล้วหน้าดำคล้ำเครียดครับ
อยู่นี่ก็ดำอยู่
ไปเถียงกับเจ้าของหน้าครับเถียงเอาไร
แต่เรียกว่าเถียงเลย
<laughs> ไรหน้าหายหายหลาย
แต่พี่ก็พูดไป
<laughs> หายเยอะไหมไร่
นะ
หายเยอะไหม
ไม่เท่าไรแล้ว
ถึง100 ไร่ไหม โดนโกงนะถึง100ไหม
ยอดไร่ที่หายจากการบอก5 ไร่บอก4 ไร่อ่ะ100แล้ว เกิน
ค่าน้ำมันครับสบายสบายครับยอดหาย จริงครับทำอันนี้ต้องทำบุญเยอะครับมีรถเกี่ยวไม่ใช่ว่าจะรวยนะครับ เฉลี่ยแล้วเกี่ยวไร่ละ300-400ครับ มันหายมันโดนหักโดนอะไรไปเยอะครับ บ้านติดถนนใหญ่ครับ ผมผ่านต้องไม่รู้ผ่านตั้งกี่รอบผมไม่รู้ว่าบ้านน้องอ้อมอยู่นี่ครับ โอ้อาณาจักรเขาใหญ่มากครับดู นู่นนี่ครับบ้านโอ้ เขาจะไปน้ำบ่ เขาจะไปน้ำบ่มันคนละขั้น แม่นบ่ มีแต่รถทำเงินทั้งนั้นครับ เดี๋ยวเขาจะลงใต้ต่อนะครับลงใต้10 ล้อโคตรน่ารักเลยอันนี้พรกินนารีครับ นี่ครับเปลียด ถ้ามันแตกแล้วยิ่งเชื่อมมันก็แตกครับแตกข้างๆเลย นี่ ที่เคย เล่านะครับ นี่ ดูกลไกเขาโคตรเด็ด ส่งกำลังมาด้านข้าง เขาเล่นมาเป็น10-20 ปีเขารู้หมดครับ เขาเน้นเบาครับที่นี่เน้นเบา ดู ไม่ค่อยมีอะไรจุกจิกครับ <laughs> เขาไม่ต้องมีลูกติเลยครับ เขาไม่ต้องมีลูกลอกติเลย โอ้ ดูยอยครับชุดยอยพรกินนารีเอ้า กี่ปีแล้วอ้อมคันนี้
9
9นี่ตัวเดินยังเป็นไฮดาร์ดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาตัดตัวไอ้ระบบจอยสติ๊กหรือยัง นี่แกนเขายังเป็น5นี้205พี่มันมีเตากระต่ายไหม
ไม่มีตัวนี้
ของพี่ยังเหลือไหมตัวที่มีเตากระต่าย
โบราณ
ยังใช้ได้อยู่ เราใช้อยู่เหรอ ติดลม
แล้วชาลาลิ
อ้าว
ส่งให้กู
ดูคอมเอ ไฮดาร์มันจะไม่ลุกครับ นี่โล่งๆเลยครับ ไม่ลึกด้วย
พรุ่งนี้พี่ก็ช่วยล้างรถด้วยกันเลย
อยู่ไส ไม่ต้องล้างเรา
พรุ่งนี้พี่ไปล้างรถเดี๋ยวพี่ช่วยล้างรถเลย
เข้า car care เลย เอาไปเข้า car care เลย <laughs> เอาให้มันเลยคันละ 3,000 ไม่เอาเหมือนเดิมเลย มันสู้ไม่ไหวหรอก ปีนี้ครับกี่หมื่นไร่ครับปีนี้
โอ้ยอย่าพูดถึงกี่หมื่นเลยพี่
ประมาณ หมื่นเงินได้ไหม หมื่นเงินได้
โอ้ยอย่าพูดถึงเลยเดี๋ยว
หมื่นเงินน่ะเงินหมื่นน่ะได้แต่หมื่นไร่ไม่ได้
ว่าไปหนูได้หลายพันนะปีเนี้ยต่อคันอะต่อคัน
ถึงหมื่นไหม
มีพันหน้าพันเตอร์พันตู้ หลายพันพี่ต่อคันอะ พันยังแก้ไม่ไหวเลย
ยังได้สิได้พันยาเส้นครับพี่น้องตอนนี้ยังยาซ่องอยู่ครับว่ายาเส้นนี่หนักครับ หมด หลาย เราจะซื้อมีอนาคตจะซื้ออะไรอีก
นะ
อนาคตจะซื้ออะไรอีก รถเกี่ยว รถตัดอ้อย
อย่าเลยพี่
ฮะ
ไอ้แบ่งให้คนอื่นก็ทำกินนะ
หรือใช้ตังค์มาก่อน
แบ่งให้คนอื่นก็ทำกินนะ
ใช้ตังค์ก่อนนะ
ตังค์หมดแล้ว ไปร้านนี้ดีกว่าปะ
จะรวยไหม
ไม่เอาเอาแค่พอ
ไม่มีรถเกี่ยวมันจะรวยไหมคิดว่า
ไม่มีรถเกี่ยวอะ
มีรถเกี่ยวมันจะรวยไหม
รวยยาก
ทำไม
เอาพี่ได้มาพี่ก็ต้องซื้อต่อได้มาก็ซื้อต่อได้พี่เลี้ยงน้องได้พี่เลี้ยงน้องก็ต้องเลี้ยงกันไปเรื่อย
เพราะมุมนี้ดำอ่ะมุมนี้ดำมุมนี้ดำมุมนี้ขาวเออขาว
ฮะ ไม่ก็อันนี้แสงห้องนี้ต้องอย่างนี้ไงต้องประมาณนี้เป๊ะเออ
เออว่ะ มันไม่ขาว ปีนี้น้องอ้อมได้ประมาณหมื่นไร่
โอ้ยพี่อย่าพูดถึงหมื่นดิ
หมื่นไร่กี่ล้านนี่
ไม่ถึง
หมื่น6 ล้าน
พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิเดี๋ยวสรรพากรเข้าหนูทำไง
6 ล้านหักน้ำมันประมาณ100,000
ได้ร้านแล้วพี่ จะไปกินข้าวกันดีกว่า
เอา รีวิวความมั่งคั่ง อันนั้นเขาเรียกต้นอะไร
ไหน
ต้นอะไร
ต้นตะคึก
ฮะ
ต้นครึก
ต้นทึก
ต้นตะคึก
ระทึก
ตะคึก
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 อีสานเขาเรียกอะไรวะ
ค่ะที่ภาษาเขาเรียกต้นคึก
ทึกต้นนี้ทอนมาวะ รู้จักแมงคามไหม
เขากินยอดมันได้
รู้จักแมงคามไหม
ไม่รู้จัก
แมงที่มันเป็นเขาอ่ะ
ไม่รู้จัก
ตัวดำๆอ่ะ
ไม่
นี่นั่งคิดเลขอยู่ครับนั่งคิดเลขว่า จะต่อบ้าน FC ได้เท่าไหร่ครับได้กี่ล้านครับรอบนี้ปีนี้รับกี่ล้าน ไปนั่งไลฟ์สดก็ได้ตังค์นะครับลูกน้องเกี่ยวเขานะ <laughs> ลูกน้องเกี่ยวเขานะ
ว่าไป ร้านเงินเก็บได้
น้องสาวไปด้วยไหมนี่ไม่ชวนน้องสาวบอก
ไม่ไป
ไม่ไปอย่างเดียว
อุ้ยมีหนังด้วยพี่ไม่ไปดูหนังเหรอ
นันทวันไหม
อะไรนะ
เรารู้จักนันทวันไหม
รู้จักอะไรนะ
หนังนันทวันเคยได้ยินไหม
อุ้ยแปลงร่างแล้วสวยเลยอ่ะ
ถังน้ำมันอ่ะ ถังน้ำมันจะลงด้วยเหรอ
เอาทีละแสน
จะแสน
ลงมาคนนั้นไม่มีตังค์
บ้านอยู่ติดถนนครับ รับซื้อหมูตลอดครับ ใครขายหมูให้
ไม่เสาร์นี้จะถ่ายนะ
หืม
เดี๋ยวติดภาพหลอนตายเยอะ
ไม่กลัวหรอก นั่นแหละ
เขาไม่เชื่อเดี๋ยวสั่งตาย
ไม่ เอาผ้าไปผูกเลย
ไม่เอาโอ้คนมาขอหวยไม่อยากดัง
หืม
ต้องมาพัน
อันนี้แม่น้ำอ้อมรายต่อไป
อยากจะดัง
พอแล้ว
เรื่องแบบนี้อะไร
หืม